ให้ตายใจลงซื้อ
เอาคนกับเผือกมันก็ต่างกันแบบนั้นเนาะ
น้องเป็นแมวเงือกอยากเป็นเมืองได้บ่ควร
ถ้าเงือกงามปานนี้ก็อยากเมาน้ำอยู่แล้ว
บอกอีหยัง
แต่ความงามของน้องพี่ห้ามใจไว้บ่อยู่
เอา
สบสายตาพี่ก็หูว่าทางน้องคือจังใด
จังไหน
นางเงือก
อ๋อ
แต่อยู่น้ำกันสองต่อสองเลยนี้ ลานางเอ๋ยว่าละอยากเข้าไกล พี่ขอกอดพี่ขอหอมหอมในน้องนางเงือก
เหงือกแม่เหงือกมาอย่างนั้น
หอมเนี่ย หอมเอาให้หอมไปเอา หอม หอมหอมเลย ตามสบาย การแสดงการแสดงเลยไม่ได้คิดหยัง ไม่ได้คิดหยังเลย เอานะคอยเป็นมืออาชีพ
นั่งผีเสื้อสมุทรมาแล้ว
กำลังสิบอกว่ามันเป็นนั่งเงือกก็เป็นนั่งยักษ์เลยอยู่นี่ หอมเร็วๆไปหอม
พี่หอมเลยเลย
เข้าไปกันเลยสิ
มา ออกมาแล้วสิเข้าไปยัง
พี่น้องเพิ่นถามหา
ลูกสาวก็เลยสิตกใจ
บ่มีหยัง บ่มีหยังเจ้าไปด่ามาอีกแล้วว่าข่อยหึงข่อยหวงอีหยังอีกบ่เด้อ
เอา สรุปแล้วหึงบ่มาเนี่ย
ฮะ
หึงบ่ หึงบ่
เจ้าต้องหึงข่อยจ้า
บอกแล้วว่าอย่าจอยอย่าจอย กันจอยเอาคนมักน้ำลายเห็นบ่
หลวมหมดเลย เอานี่นะไปแล้วสิ
ไปแล้วลูกสาวไปแล้วผมมือกับหมอลำเน่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ